คัมภีร์ธรรม นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ปริญญาจากสวนโมกข์ พุทธทาสภิกขุ ปริญญาตายก่อนตายใครได้รับ เป็นอันนับว่าจบสิ้นการศึกษา เป็นโลกุตระหลุดพ้นเหนือโลกา หยุดเวียนว่ายสิ้นสังสารวัฏวน ปริญญาแสนสงวนจากสวนโมกข์ คนเขาว่าเยกโยกไม่เห็นหน ไม่เห็นดีที่ตรงไหนใครสัปดน รับเอามาด่าป่นกันทั้งเมือง นี่แหละหนาปริญญาตายก่อนตาย คนทั้งหลายมองดูไม่รู้เรื่อง เขาอยากอยู่ให้เด่นดังมะลังมะเลือง เขาเลยเคืองว่าเราชวนให้ด่วนตาย